สวัสดีครับ วันนี้เราจะพา เพื่อนๆมาชมหอยเชอรี่สีทอง ที่ อำเภอท่าเรือจังหวัดอยุธยานี่เองนะครับ แล้ว อันเนี้ยที่เราเห็นอยู่นี้ครับเป็นฟาร์มเพาะหอยของเรานะครับ ที่สามารถจะส่งตลาดได้ทั่ว ประเทศเลย แล้ว ซึ่งราคาเนี่ยเดี๋ยวเราจะบอกตอนท้ายว่า จะกิโลละเท่าไหร่ ไอ้ส่วนที่เห็นนี่ครับนี่เป็นสาหร่ายสำหรับ เลี้ยงหอยพ่อแม่พันธุ์อยู่ แล้วก็ เป็นสาหร่ายที่สะอาดนะฮะเรา มีผ่านการบำบัดด้วย ตามมานะครับ เราจะพามาดูผ่านการบำบัดด้วย น้ำที่ ใบตองนะฮะซึ่งให้ดับ ลดกรดอะไรต่างๆนะ น้ำต้องสะอาดเมื่อน้ำสะอาดปุ๊บหอยก็จะสะอาดและจะไม่เหม็นคาวเวลาเราบริโภค จะกรอบมาก เราจะพามาดูการบำบัดน้ำระบบบำบัดน้ำของเราก่อนนะครับ และนี่ก็คือ ตามเลยครับและนี่ก็คือ บ่อที่เราจะเอาน้ำไปใช้กับ หอยเชอรี่สีทองนะครับ เนี่ยเราบำบัดด้วย และเราแก้ด่างด้วย ต้นกล้วยง่ายๆฮะพอระบบเราผ่านเสร็จปุ๊บเราก็จะเป็นขั้นตอนของการนำน้ำ เข้าไปให้พ่อแม่พันธุ์ เดี๋ยวเราตามไปดู พ่อแม่พันธุ์กันครับ ส่วนทางอีกนิดนึงฮะ ท่านที่เห็นบ่ออยู่ตรงนี้คือ เราหน้าฝนนี้ฮะจะเป็นการเพาะเลี้ยง อึ่งโกรกนะฮะบ้านเราเรียกภาคกลางเรียกว่าอึ่งโกรก นะแล้วก็ ร้านส้มตำท่านใดที่สนใจครับอึ่งย่าง ไข่เต็มท้อง จะสั่งจากฟาร์มเราได้เลย เพราะเรากำลังเตรียม พื้นที่อยู่ แต่ตอนนี้พ่อแม่พันธุ์จะได้มาจากภาคอีสาน 100%แล้ว ท่านเห็นในส่วนใหญ่ก็จะเป็น อาหารของหอยทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วเราจะพามาดู ครับและนี่คือ พ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่สีทองนะฮะที่ แม่ค้าส้มตำทั้งหลายและตลาดนัดอยากจะชิม อดใจรอสักนิดเรากำลังเพาะอยู่นะฮะเนี่ยซึ่งเป็น พ่อแม่พันธุ์ โลขนาดนี้เราขายเพียงโลละ199 บาทนะครับ ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ รสชาติ สะอาดไม่มีพยาธิไม่เหม็นคาวแน่นอนเพราะว่าระบบเลี้ยงเรา สะอาดปลอดภัยครับ โดยเรามีพ่อพันธุ์ ไว้ น่าทานเลยกำลังกินเลยฮะรุ่นนี้นะไซส์นี้นะครับ กรอบ ปลาหมึกสู้ไม่ได้แน่นอน แล้วส่วนตรงนี้ก็คือ เป็นการเพาะไข่นะฮะที่สำหรับเขาจะ ไข่ทุกคืนแล้วเราก็จะมาบำบัดไว้ที่อ่างเพาะพันธุ์เพื่อได้ลูกพันธุ์นะครับ15 วันก็จะเป็นตัว10 กว่าวัน เราก็จะได้ลูกพันธุ์หอยเชอรี่สีทองนะครับ ร้านส้มตำท่านใดที่สนใจ แล้วเราจะฝากเบอร์ไว้ติดต่อเราได้โลละ199 บาท ไม่แพงนะครับ จับต้องได้ที่อื่นขายยังไงเราไม่รู้แต่เราขาย199 บาท แล้ว ติดตาม ต่อไปนะครับในเฟซต่อไป เราจะแนะนำ อะไรอีกนะครับ ขอบคุณครับ
รถแห่มาเล่นมาไกลๆใครโสดบ้างไหมให้ยกมือขึ้น